สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ ผลลาวพัฒนาออกมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะนะครับ ลาวพัฒนาออกมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ แนวทางกะหลุด ไปพี่น้องแต่ว่าสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สายหลุดก็มาเจ็ดสำนักเกอาจารย์ก็มาอยู่สี่สำนักอยู่พี่น้องก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ แนวทางมีเขาไม่หลุดได้พี่น้องนะครับเดี๋ยวพอใจดีสิภาพไปตามต่อพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณากันคือเก่า บ่โดนพี่น้องให้เขาหลีเขาเลยพี่น้องเขาซอกคือเก่า เขาสิหนีเขาไปได้ไกลปานใดพี่น้องสิหนีหนีสูตรไปไกลได้ปานใดสิหนีได้โดนปานใด สูตรลาวพัฒนา นะครับ จังใดก็หนีบ่ได้โดนพี่น้องนะครับ อย่าท้อพี่น้องอย่าถอย นะครับ สูตรลาวพัฒนานะครับ เสียวจังไดมาเสียวเบิ้ลก็เอามา จังไดก็เอามาเอามาสู่กันอย่าหนีแน่กิ่งอย่าหนีลาวพัฒนาอย่าหนีนะครับ อย่าหนีสูตรพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวันที่เจ็ดกันพี่น้องวันศุกร์ที่เจ็ดกันเนาะเสือใส่วันที่ก่อนวันที่เจ็ด นะครับไปให้มันรอดเด้อไปให้มันรอดเด้อ วันที่เจ็ดลาวพัฒนา นะครับ นะครับ กพ นะครับ กุมภา สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนา สามงวดสองงวดสามงวดอะไรพอจะดีรุดเลยพี่น้องนะครับเนาะ สิบ่เข่าอยู่บ่ นะพี่น้อง สิบ่เข่าอยู่บ่หรือจังได อะ คือสิมาโพดแท้คือสิมาโพดแท้ลาวพัฒนาพ่อใจดีมา มันสิรุดอีกไกมันรุดล่องเบิง นะครับ มันสิรุดอีกไกมันรุดตัว นะครับ สูตรเฮาต้องเก่งกว่าลาวไหม นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ มา มาสู่กันอย่าหนีแน่จริงอ่ะ เอามาใส่กันตรงๆรถนะอย่าหนีนะ นะครับ นะครับอย่าหนี นะครับ วิ่งลูดพี่น้อง สามกับหก นะครับ เอา วิ่งหนีกันนี้เขาก็เข้ารุดก็รุดตัว หนีไปได้โดนปะได ฮะ ตัวเจ้าสิหนีได้โดนปะได ก็สินำเจ้าอยู่เนี่ย นะครับ ก็สินำเจ้าอยู่นี่ละเจ้าสิหนีข่อยได้โดนปะไดนะครับเนาะก็สินำเจ้าก็สิจี้เจ้าอยู่นี่ ลาวพัฒนา นะครับก็สินำก็สิลี่ก็สิจี้เจ้าอยู่นี่นะครับ มามาจับคู่กันบัดนี้พี่น้อง สาม สามสี่ สามห้า สามหก พี่น้อง นี่มา นี่ละ งามสุดสุดงามแล้ว ฮะ มามาสู่กันบานนี้เฮา มันที่เป็นยังไงคือโพดแท้ เจ้าสิหนีข่อยไปได้ไกลปานใด หืม เจ้าสิหนีข่อยได้ไกลปานใด ฮะข่อยสิเน้นเจ้านักๆแน่นๆนี่นะ เจ้าสิหนีข่อยไปได้ไกลปานใด ลาวพัฒนา นะครับสองงวดแล้วเด้อเฮ็ดเส้นพ่อใจดีสองงวดแล้วเด้อ นะครับ มาลองสู่กันเบิ่งดูเป็นงวดที่สามเป็นอีหลีบ่ สิมีงวดที่สามอยู่บ่นะ นะครับ วันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างสามกับหกพี่น้องนะครับเนาะจับคู่สามสี่สามห้า สามหกพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สอง หก หกยังวะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หก สี่ หก ห้า หก เก้ามามาสู่กัน คือสิมาโพดแท้ เจ้าเสียวแต่ศูนย์แต่ศูนย์แต่หนึ่งแต่ศูนย์แต่แปดนี่บ่มา ฮะ เจ้าสิบ่เอาแนวอื่นมาบ่เจ้าสิบ่หลงสดแน่บ่เจ้าสิบ่ลืมแน่บ่หรือจังได ฮะ คือมาโพดแท้ เจ้ากล้าหนีสูตรไปได้บ่ นะครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดพี่น้องนะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่างสามกับหกพี่น้องนะครับ จับคู่สามสี่สามห้าสามหกพี่น้อง หกสี่หกห้าหกเก้าพี่น้อง นะครับนี่คือสูตร แนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับในเมื่อลาวพัฒนาเขาบ่ต้อนรับสูตรเฮา เฮาก็ต้องมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอา ต้องเอาชนะเขาให้ได้พี่น้องนะครับอย่าท้ออย่าถอยได้พี่น้องเด้อพี่น้องในกลุ่มอย่าถอยอย่าถอยนะครับ มีดีแน่นอนกันแล้วกันพี่น้องนะครับ เขาหนีเขาบ่ได้โดนดอกพี่น้องหนีได้เขาหนีเขาบ่ได้โดนดอกเขาบ่ยอมรับสูตรเขาบ่ได้โดนพี่น้องบอกได้เลยพี่น้องอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจ นะครับ เนาะพี่น้องเนาะอย่าตกใจเด้อนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ พ่อใจดีไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อแนวทางบ่ได้มาง่ายๆได้พี่น้องนะครับ จังใดกับโปกปางของเฮาล่ะพี่น้องจังใดกับมาทางเฮาล่ะล่ะ อดเอาอดใจรอสักครู่พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใครพี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีด้วยพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ